สพรรคอดีตกรรมการบริหารพรรครวมถึงทุกคนที่อยู่ตรงนี้เอามันตายแน่ วันนี้ผมอยากจะมาพูดให้ชัดๆครับ ศัตรูของเราคือใคร เส้นแบ่งที่ชัดที่สุด ศัตรูเราพูดชัดๆไม่ใช่สถาบัน ไม่ใช่กองทัพเพราะทุกๆสถาบันทุกๆกองทัพทุกๆองค์กรมีทั้งคนที่ดีและก็คนที่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าตัวเอง ดังนั้น วันนี้ หลายๆนโยบายที่เราสื่อสารต้องการทลายทุนผูกขาดต้องการปฏิรูปกองทัพต้องการกระจายอำนาจต้องการปฏิรูปสถาบันเพื่อให้ทำหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคนเส้นแบ่งชัดๆหนึ่งนั่นก็คือใครก็ตามที่เป็นการเมืองเก่าเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองไม่ได้มองเห็นประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือศัตรูของเราทุกคนครับ ความฝันเรียบง่ายแบบนี้ครับพี่น้อง มันยากตรงไหน วันนี้ผมพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงลานแห่งนี้ ก้าวมาร่วมเดินทางกับพวกเรา หลายๆท่านพูดไปแล้ว เราคือผู้คน และการเดินทาง ตัวผมเองวันแรก ที่เข้ามายื่นใบสมัครต่อพรรคอนาคตใหม่ ไม่ใช่อะไรเลยครับ คนถือกติกาณวันนั้น ไม่อยากจะให้มีพรรคการเมือง ที่ไม่ต้องอาศัยเงินในทุน ไม่อยากจะให้มีพรรคการเมืองที่ถ้าประชาชนอย่างผม อยากจะสนับสนุนอดีตแกนนำ จ้างเขาไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร คนถือกติกาตอนนั้นคือกกตเขาออกแบบกติกาได้ยากเหลือเกินครับ เขาบอกว่าผมบริจาคออนไลน์ไม่ได้ แค่นั้นนะสมัยนั้น ผมก็เลยต้องยอมสมัครสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ เพราะต้องการจ่ายเงิน สองพัน บาท เพื่อจ้างอาจารย์ปิยบุตรจ้างคุณธนาธรจ้างคุณช่อพรรณิกาจ้างทีมงานของพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นไปทำงานแทนเรา นี่คือจุดเริ่มต้นการเดินทางเข้ามาในชีวิตการเมืองของผมครับ เรียบง่ายไหมครับ ทุกท่าน ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครบีบบังคับทุกท่านมา ทุกท่านร่วมมาเดินทางร่วมกับพวกเราเพราะอะไรครับ มาด้วยใจ เรียบง่ายไหมครับ นอกจากมาด้วยใจ เพราะอะไรครับท่านได้ยินสิ่งที่พวกเราสื่อสาร ที่ผมบอกไปแล้วว่าพวกเราต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้กัน แต่สิ่งสำคัญมากกว่าสิ่งที่ท่านได้ยินคืออะไรครับ คือท่านเห็นการกระทำของพวกเราใช่ไม่ใช่ มีกองเชียร์ ทุกท่านครับ ผมเคยได้ยิน สิ่งที่ ปรมาจารย์หลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านเคยบอกกับผมไว้ สั่งสอนผมไว้ครับ เขาบอกว่า เมื่อท่านพูดจะมีคนฟัง แต่เมื่อท่านทำถึงจะมีคนเชื่อ อีกหนึ่งเส้นแบ่งชัดๆครับพี่น้อง เส้นแบ่งชัดๆว่าคนที่เป็นศัตรูของพ่อแม่พี่น้องเป็นศัตรูของผมคือใคร ไอ้บรรดาที่พูดไว้อย่างทำอย่างเอาไม่เอาไม่เอา ชัดไหมครับ เรียบง่ายไหมครับ ข้อแรกบอกไปแล้ว ใครที่อยู่ตรงข้ามผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นศัตรูเราทุกคน ใครที่เข้ามาเป็นนักการเมืองโกหกตระบัดสัตย์ต่อประชาชนเป็นศัตรูของเราทุกคน ข้อที่สามครับพี่น้องครับ ข้อนี้ผมไม่ได้อยากให้มองว่าเขาเป็นศัตรู พี่น้องรู้ไหมครับว่าวันนี้ถึงแม้เราจะถูกทุบทำลายอีกครั้ง เรามีความยึดโยงอยู่ในอุดมการณ์เดียวกันความเชื่อเดียวกันเราไปด้วยกันต่อผมเชื่อแบบนั้น เราไม่หยุดครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนประเทศนี้ได้ เปลี่ยนใจพวกเขาได้ เราต้องทำให้เขาเชื่อครับ เชื่อว่าศัตรูของพวกเขา ที่เขากดปุ่มสวิตช์ วันนี้เอกฉันท์เก้าต่อศูนย์ไม่บิดพลิ้ว เราต้องทำให้คนที่มีอำนาจกดปุ่มสวิตช์แบบนี้เชื่อว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับเขา ยกเว้นแต่เขาอยู่ตรงข้ามประชาชน เพราะฉะนั้นครับผมพูดวันนี้ชัดๆไม่ว่าวันนี้จะเป็นพรรคก้าวไกลหรืออนาคตพรรคอะไร พวกเรา มีความฝันอันเรียบง่าย ความฝันเหล่านี้ครับ อย่าให้เขามาทุบทำลาย อย่าให้เขาต้องทำให้เราร้องไห้ครับ เรา สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ ถ้าพวกเราเดินไปด้วยกันต่อและส่งสัญญาณชัดๆว่าสิ่งที่พวกเราต้องการเปลี่ยนแปลงแค่ทำให้การเมืองมันดีขึ้นตอบสนองต่อความต้องการของพ่อแม่พี่น้องทุกคนแค่นั้นเอง สิ่งหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะฝากไว้ บนเวทีแห่งนี้ก็คือการต่อสู้ที่เราต้องเดินด้วยกันต่อ วันนี้ครับพี่น้อง หลายๆคนได้ฝากภารกิจฝากความหวังมาให้ผมสส แกนนำของพรรคก้าวไกลรวมถึงทีมงานของพรรคก้าวไกล ว่าพวกเราต้องเดินต่อเราอย่าหมดกำลังใจ ผมเองก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านเช่นเดียวกันครับ เวทีในการต่อสู้หลังจากนี้ ไม่ใช่เวทีในการตั้งพรรคใหม่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เวทีในการหายอดบริจาคให้กับพรรคใหม่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เวทีในการหายอดสมาชิกให้กับพรรคการเมืองใหม่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ทุกๆท่านที่นั่งอยู่ในลานแห่งนี้มีภารกิจร่วมกับพวกเราครับ ภารกิจในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส้มของพิษณุโลกครับ ภารกิจในการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจจังหวัดราชบุรีและการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศ ภารกิจต่างๆเหล่านี้ครับพี่น้อง อำนาจที่เรามี มีแค่อำนาจที่อยู่ในปลายปากกา อย่าให้เขามาเหยียบย่ำ อย่าให้เขามาทุบทำลาย สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยกันได้ เกี่ยวแขนกันออกไปครับ สื่อสารคนที่อยู่ที่บ้าน เลือกตั้งครั้งนี้ถ้าอยากได้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตออกไปเข้าคูหากาให้ถล่มทลาย พี่น้องครับ ผมเชื่อว่ามีคนหนึ่ง ในพรรคก้าวไกล ที่ผมเองก็เชื่อว่ามีแค่คนคนเดียว ที่อยู่ในโลกการเมืองวันนี้ ที่ทำนายอะไรพูดอะไร ถูกไปทุกเรื่อง ดูกันครับ มาดูอนาคตของคนที่อยู่ตรงข้ามประชาชนว่าเขายังทุบทำลายเราอยู่เป็นแบบนี้ทุกวัน โชคชะตาชีวิตของคนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรอยากฟังคำทำนายหรือยังครับ ถ้าอยากฟังขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณไหมสิริกัญญาตั้งสกุล